สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พาเปิดภาพบลิ๊งค์รุ่นเดอะวัย 82 ที่รักน้องลิซ่ามาก ถือเป็นไวรัลที่แชร์กันทั่วโลกโซเชียล กับเรื่องราวของคุณยายมานีพิบูลย์ศิลป์วัย 82 ปี บลิ๊งค์รุ่นเก๋าที่รักน้องลิซ่ามาก เพราะลูกหลานชอบเปิดเพลงให้ฟัง แต่คุณยายจองตั๋วไม่ทันเลยได้แต่งตัวมาถ่ายรูปเอาบรรยากาศที่หน้างานคอนเสิร์ตแทน คุณยายน่ารักมาก ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวครับ หลายคนบอกขอให้แก่ตัวไปแล้วจ๊าบแบบคุณยายได้แบบนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ